สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ 10 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 10 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่มงปริเย่เปิดบ้านแพ้กับโมนาโก 0-2 อองเช่แพ้สตาร์บุก 2-3 เบรสแพ้ให้กับลอริยง 1-2 เคมองฟุตเฉือนเอาชนะออกไซไป 2-1 นีสเอาชนะทรัวไป 3-2 แลนก็เอาชนะน้องไป 3-0 ส่วนลีลวันนี้เฉือนเอาชนะลองไป 1-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป 10 เกมเนี่ยจ่าฝูงตกเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เก็บไป 26 คะแนน อันดับ 2 ลอริยงมี 25 อันดับ 3 มักเซย 23 อันดับ 4 ลองมีอยู่ 21 อันดับ 5 โมนาโกมี 20 ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับที่ 14-17 อย่างสตาร์บุกแลงโอกแซ แล้วก็อองเช่เก็บไปทีมละ 8 คะแนน อันดับ 18 แล้วก็ 19 เป็นอาชาซิโอกับน้องมีทีมละ 7 ส่วนบวยก็เป็นเบรสที่มีอยู่ 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ เตริมมอฟฟี่ที่ซัดไปคนละ 8 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เข้าสู่เกมที่ 11 แล้ว คือวันศุกร์นี้ก็จะมีสตาร์บุกเปิดบ้านเจอกับลีลตอนตี 2 ค่ำวันเสาร์ที่ 15 ตุลา ลอริยงเปิดบ้านเจอกับแรง แล้วก็ลองพบมงปริเย่ วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลา ตูลูสจะเจอกับทางอองเช่ อกแซพบกับนีส น้องเจอกับเบรส แลนเจอกับลียง ทรัวเปิดบ้านเจออาชาซิโอ โมนาโกพบ เคมองฟุตฮะ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดบ้านเจอกับมักเซย